สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม War Thunder นะครับและรถถังที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้ก็คือ Leopard 2A4 นั่นเองครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาลุยกันในสงครามเย็นนะครับตะลุยในสงครามเย็นกันอีกรอบหนึ่งกับ ฝั่งเยอรมันนะครับกับเสือดาว 2A4 นะครับ ซึ่งตัวเสือดาว 2A4 เนี่ยมันก็เคยถูกให้จัดเป็นรถถังที่ดีที่สุดในโลกเลยนะฮะณช่วงเวลานั้นเลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าประเทศที่แพ้สงคราม ทั้งสองครั้งนะฮะซึ่งเป็นสงครามครั้งใหญ่เลยนะครับที่มันกระทบกับผู้คนทั่วโลกนะครับผมนั่นคือสงครามโลกทั้งครั้งที่1กับครั้งที่2นะ ไม่น่าเชื่อว่าประเทศที่พ่ายแพ้ถึง2ครั้งก็สามารถนะครับผม ผลิตรถถังที่ดีที่สุดในโลกณเวลานั้นได้นะครับ ก็ตัว Leopard 2A4 นะครับในอัปเดต Groundbreaking เขาก็ได้เพิ่ม ตัวที่ไถดินมานะครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะ ซึ่งถามว่ามันได้ ใช้งานจริงไหมตอนเล่นก็แทบไม่ได้ใช้เลยแหละฮะแต่ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะพอติดไอตัวที่ไถดินขึ้นมาก็ค่อนข้างเท่ พอเราถอดออกนะฮะ <laughs> โล่งโจ้งเลยนะฮะพอติดใส่ก็หน้าตาเท่ขึ้นมาพอสมควรนะครับผม การใช้งานก็แบบ ค่อนข้างที่จะใช้งานได้น้อยนะครับ นอกจากแต่แบบตอนที่เราต้องการที่จะเป็นการ defense นะครับผมในช่วงท้ายๆแบบเราต้องการ ยึดฐานที่มั่นไว้อะไรเงี้ยก็ค่อยได้ใช้หน่อยนะครับแต่น้อยมากที่จะได้ ไถดินตั้งป้อมนะครับเพราะว่ามันจะสูญเสียในเรื่องความเร็วนั่นเองครับพออยู่กับที่นานๆก็อาจจะเป็นเป้าของเครื่องบินของเฮลิคอปเตอร์นู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็เลยไม่ค่อยมีคนใช้งานกันสักเท่าไหร่นะครับกับตัวที่ไถดินโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตะลุยกันกับกลิ่นอายสงครามเย็น ในฝั่งของเยอรมันกันหน่อยครับผม ชะเอ โอเค T72AV เสียงปืนด้านข้าง โอ้ตรงนี้เลยฮะ เรียบร้อยฮะ ZTZ ข้างบน ไดเวอร์ ด้านหลัง โอเค TJ2AB มีข้างบนอยู่นะฮะ ต้นไม้มันบัง เอ้ย โดนด้วย ต่ำลงนิดนึง โอเค TJ2 จุด A เพื่อนเราก็เยอะอยู่นะ แต่ ทำไมยังยึดกันไม่ได้ โอเค เพื่อนเรายึด A ได้ละ เดี๋ยวผม ไปสมทบแถวตรงป่า นี่ป่าข้างบนตรงนี้ ตรงนู้นพังไป
Attention to the designated grid square.
ด้านข้าง กระสุนฉลับ ไกลๆตรงนู้น หลบไปละ โอเค แล้วก็ตรงนู้น ต้องถอยก่อน รีโหลดอยู่ เข้าป่าไปครับ โอ้ย ดีนะวิ่งเข้าอันนี้ทัน แต่ <laughs> อ่ะ ลูกที่2ปัดได้ ลูกที่3โอเค ปัดได้ อ๋อ thank you <laughs> ตายอยู่ดี <laughs> อุตส่าห์ปัด ATGM ได้ตั้ง3ลูก แหม โอเค T72 ด้านหน้าก็คิดว่าน่าจะมีนะ ซาก AMX โอเค ไปตรงแถว B ครับ เหมือนผมได้ยิน หรือเป็นเสียงรถเพื่อนวะ เสียงรถเพื่อน มีรถ ตรงนู้น โอเคเพื่อนเราไปละ
Attention to the designated grid square.
เราสปอตไว้ What ทำไมฝั่งตรงข้ามมันเหลือกันแค่นี้เองเนี่ย โอเคปืนพัง อ่ะ exit โอเคมีรถอีกคัน
Attention to the map. Attention to the map.
เรียบร้อยที่64ตรงนู้น ลุยต่อ โอ้โห ตายเหอะรถวาร์ป เล่นดีๆหน่อยก็ไม่ ได้
Attention to the designated grid square.
ด้านหลัง
Attention to the designated grid zone.
อ่ะโอเคพังไป ที่80
Attention to the map.
โอเคครับ
Attention to the designated grid zone.
T10M ตรงนู้น เดี๋ยวนะ รีโหลดอยู่ หลบ โอเค โดนเกราะ โอเค เข้าสโมก
Bravo.
อ้าว ถูกยิงพังไปแล้วฮะ 2K ยิงไป โอ้โห ฝั่งศัตรูตายกันหมดแล้วฮะ อ่ะ เขาเกิด โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปชมตาต่อไปกันเลยครับผม มีเสียงรถ นี่ไง เอบาม ข้างหน้าเราก็มีตรงนู้น โอเค ที่80
Enemy forces have captured a zone.
ยังได้ยินเสียงรถอยู่ข้างหน้าอยู่นะฮะ ต้องระวังหลังด้วย ว่าด้านหลังก็ถูกยึดอยู่ นี่คือผมมาค้ำข้างหน้าไว้นะครับ เพราะดูในมินิแมปเพื่อนเรากำลังบุกเข้าเอ ก็คือมาตัดกำลังเสริม นี่ โอเค Striker เสียงรถทางซ้าย เขาเห็นตัวผม เขาสั่งปืนใหญ่ลง โอเค เห็นป้อมปืนละ Commander โอเค เขายิงไม่โดน แต่เขาหลบไปแล้วฮะ
Attention to the map.
เปลี่ยนตำแหน่ง
Attention to the designated grid zone.
นี่ อ๋อ เอ้า โดนเฉยเลย โอเค เครื่องยนต์ อ่ะ ได้คิว T80U ครับ มีรถอยู่ข้างบน A กับ B เพื่อนเรายึดได้หมดเลย อ่ะ nice มีคันไหม จะมีคันเดียวตรงนี้ เห็นไหมมีข้างบนตรงนู้นครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งคัน อ๋อ ไฟไหม้อย่างเดียว เออ แท็ก ไปไหนไม่ได้ละ ก็สไลด์ลงไปอ่ะ ถนน อ่ะ exit
Attention to the designated grid zone.
เพื่อนเราติ๊กตรง A เดี๋ยวนะฮะ ในมินิแมปก็มาด้านหน้า เดินมา เมื่อกี้กำลังจะยิงปืนเขา โอเค เรียบร้อยฮะ เพื่อนเรา เห็นกันอยู่ในแมป เมื่อกี้ลืมล่ำหายไปกันละ ด้านหลังเราก็มาหนึ่งคัน เอาโอเคพอเพื่อนเรายิงไป เรียบร้อย ปืนใหญ่ลง โอเคมีคันเข้า A ต้องปิด ตัวนี้ก่อน โอเค ตรงนี้ Gunner Tag เขายังมองไม่เห็นผม เรียบร้อย T90 เสียงรถมา โอ้โห my god BMP โอเค คือ Commander Gunner ตาย เพื่อนเรายังยิงไม่ได้ โอ้โห กว่าจะสลับกันเสร็จ BMP โอ้ ปืนเขาพังนะ โอเค อันนี้ก็ปืนพัง T72 โอเค Assist ครับ Smoke ตรงนี้
Attention to the map!
เหมือนจะยิงมา ตรงนู้น โอ้ยโดน แต่เพื่อนเราพังไป 2K กระสุนฉลับ โอ้โหฉลับอีกรอบ ตรงนี้ TJ2 หลบไปละ โอเค กันเนอร์วงแหวนป้อมปืน แอ็กซิสเอบามครับ ตรงนี้แท็กมันขาด เรียบร้อยฮะ โอ้โห สโมกหมดแล้วมากันเป็นบอยแบนด์เลย ถอยแล้วจ้ะ <laughs> โอ้โหแบบจ้าเอ๋สองคัน อยู่ด้วยกัน โอเค ลบ สโมกถอยรัวๆเลย หามุมดีๆ เขายังอยู่ ยังจ้องตาเขม็งอยู่เลย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมุม มุมที่มัน มองชัดๆหน่อย ปืนทำไมไม่พัง ผมพยายามเล็งปืนเขาอยู่นะ เนี่ยปืนพังแต่ถอยไปได้
Awesome!
เพจล่าง ตายยากตายเย็นซะเหลือเกิน ไม่อยู่แล้วนะ ตัวนู้น
Another zone captured, we have the advantage.
APFSDS เหลือนัดเดียว เหลือแต่ฮีทแล้วฮะ โอ้โหดีนะระเบิดไม่ลง แต่หายวูบเลย เสียงวีดเมื่อกี้ เขายิงมาอยู่เนี่ยแล้วผมจะ ไปอีกทาง ยิงมาเรื่อยๆ
Something fast, the enemy will win.
ไม่ใช่อะไรหรอกผมรอเพื่อนที่กำลังวิ่งมาซี ติด ERA โอเค เหลือนัดเดียว
Enemy forces have captured a zone.
ต้องฆ่าตรงจุด C ให้ได้ แล้วเราจะได้ยึดฐาน C แล้วก็เติมกระสุน เพื่อนกำลังมา
Attention to the map.
Nice โอเค Axis ครับ เพื่อนเรายิงได้ BMP ยังมี BMP อยู่ โอเค เห็นแล้วครับ ขอบรรจงยิงหน่อย เรียบร้อย อ้าว มันยังมี AP FSDS 1 นัด เอ้า What เมื่อกี้มันบอกมี1นัด ผมก็ยิงไปอะดิ พอยิงออกไป มันไม่มี โอเค บอกได้ เขาใช้ Heat FS รถสต็อกเหรอ ก็ถึงใช้ Heat FS Help
Attention to the designated grid square.
โอเค แหม่กว่าจะมา โอเค Axis T72B สงสัยเพิ่งสต็อกนะ มีแค่ Heat FS ยิงผมเมื่อกี้ T72 AV ยิงมาจากทางด้านหลังนะตรงนู้นเพื่อนเราสปอตไว้ให้อยู่ จุด A โดนยึดได้ยังไงเนี่ย อ้าว โอเค เขาโดนยิง โอเค พังไป โอเค แต่ยังมีคันยึด C อยู่ เรียบร้อย
Well done.
โอเค ไม่มีนะ จะได้วิ่งเข้าไปยึด คือเราแพ้สกอร์อยู่นะ เพื่อนยังยึด A กันไม่ได้ A ก็โดนยึด
มีคันเกิด โอเค gunner ตาย เรียบร้อยฮะ สปุต 2S
Enemy forces have captured a zone.
โอเค ปืนพัง อะ ตรงไหนอีกเนี่ย <laughs> โอ้โห อยู่ฝั่งฐานเราเลยอะ โอ้โห เข้า ท้ายป้อม
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับตัว Leopard 2A4 นะครับผมในกลิ่นอายของสงครามเย็นนะครับโอเคในครั้งหน้าอาจจะเป็นยานพาหนะคันไหนในยุคสงครามเย็นอีกหรือเปล่านะครับก็สามารถรอชมกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะโอเคครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ